สังเคราะห์ 100% นี่เป็นน้ำมันเกียร์ และน้ำมันเครื่องใช้อันเดียวกันได้ครับ อย่าให้เกินขีดนี้นะครับ1 ลิตรนี่มันจะใส่ไม่หมดนะครับมันจะเหลืออยู่ประมาณตรงนี้นะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ใส่หมดไม่ได้นะน้ำมันท่วมเครื่อง เวลาวิ่งไปมันจะสะอึกนะครับ วูบดับ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับจะอยู่ตรงนี้พอดีครับถือว่าใช้ได้ครับ เรียบร้อย
เอาละครับเรามาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กันนะครับเปลี่ยนไม่ยากครับน้ำมันเกียร์ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับน็อตตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็นน็อตตัวเติมตัวนี้เป็นตัวออก ใช้ประแจเบอร์นะครับ12เอาออกเลย
นี่ครับ น้ำมันเกียร์นะครับ หรือน้ำมันเฟืองท้ายนั่นเอง สามารถใช้ตัวเดียวกันกับน้ำมันเครื่องได้เลยนะครับมันคือตัวเดียวกันค่าออกเทนเท่ากันนะครับ ถ้าไปซื้อร้านก็จะแบ่งขายบอกว่าซื้อน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับแต่ไม่ฮะผมใช้นี้ใช้ได้ครับวิ่งดีด้วยครับ หาขวดเก่าของเฟืองท้ายเอามาไว้ใส่
ไม่ต้องแน่นมากนะครับเอา จับตึงๆมือพอนะครับตรงนี้เราก็ยัดเข้าไป ครับเอ็นหน่อยก็ได้ บีบเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ปิดเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ